ร้านเนี่ยขายแต่ปี 2500 เนาะ อยู่ตรงนี้เนาะขายมานานแล้วนะ ดูร้านดูรวงก็เก่าแก่ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายนะครับ เหลือแต่พ่อคนเดียววันนี้ แอบแวะมาที่ทำงาน เดี๋ยวมาเซ็นเอกสารนิดหน่อยแล้วรีบกลับบ้าน work from home ฮะ เมื่อกี้ก็เลย มาคนเดียวก็เลยแวะไปซื้อข้าวหมูแดงร้านหนึ่ง ดูร้านแล้วแบบน่าทานมากอ่ะ นี่ฮะแกะให้เพื่อนๆดู อันนี้เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อน เป็นร้านเล็กๆนะเป็นร้านเล็กๆแล้วเขาก็บอกว่าเขาเพิ่งเปิด วันนี้นี่เองอ่ะ แต่ว่าดูจากร้านอะไรแล้วเนี่ยเก่าแก่มาก เป็นร้านเก่าแก่แล้วก็ขายกันอยู่สองคนสองสาว น่าจะเป็นแม่กับลูกนะ แต่ผมขับรถผ่านไปผมต้องวนกลับมาเพราะดูลักษณะ ดูโหงวเฮ้งนะผมค่อนข้างจะดูโหงวเฮ้งร้านอาหารเป็นนะฮะ ดูโหงวเฮ้งแล้วโอ้ น่าสนใจอ่ะร้านไม่มีชื่อนะฮะถามเขาเขาบอกไม่มีชื่อแต่ขายมานานแล้ว ก็เลยกะว่า เดี๋ยวถ้าชิมแล้วอร่อยนะแต่ดูหน้าดูตาดูทรงแล้วเนี่ย น่าสนใจฮะ ถ้าดีเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะกลับไป เขายังไม่เปิดให้นั่งในทานในร้านอาหารนะฮะ แต่ว่า กลืนน้ำลาย แต่ว่า เขาบอกยังไม่กล้ายังไม่กล้า แต่ว่าดูทรงดูเมื่อกี้ยืนดูเขาทำเขาอะไรแล้ว อร่อยมาก โทรศัพท์ป้าบัวโทรมา ก็เอาเป็นว่า เดี๋ยวผมชิมอันนี้เป็นต้นคลิปนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ผมอาจจะแวะไปถ่ายทำแล้วก็ ซื้อหลายๆอย่าง นะครับ ซื้อหลายๆอย่างแล้วก็ไปชิม ที่บ้านนะแล้วพาเพื่อนๆไป อร่อย อร่อยจริงอ่ะ ให้เยอะด้วย เดี๋ยวเพื่อนๆติดตามนะครับเดี๋ยวจะพาไป ดูร้านเขาแล้วไปซื้อ ยังมีอีกหลายเมนูเดี๋ยวเอามาให้ เพื่อนๆดูให้ชิมอีก ขอรับโทรศัพท์ก่อนนะ ครับป้าบัว ป้าบัว
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ ฮัลโหล
ไปครับเพื่อนๆครับ เช้าวันเสาร์แล้ววันนี้ เดี๋ยว ข้าวหมูแดงก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ อีกหลายๆอย่างนะของร้านที่ผมกินข้าวหมูแดงให้เพื่อนๆดู เดี๋ยวเราไปดูกันฮะเดี๋ยวบอกเส้นทางด้วยครับไป จุดเดิมนะครับหน้าปากซอยบ้าน เดินทางกันเลยครับ วันนี้ผมเลี้ยวซ้ายนะ ตรงไปเนี่ยคือแยก พานกฮะ แต่เพื่อ หนีการจราจรติดขัดแล้วก็ผมไม่อยาก ขับรถกลางถนนก็เลยลัดเลาะ พาเข้ามาที่ ในนี้เรียกว่านันทอุทยานนะเป็น สถานที่สวัสดิการ ของทางกองทัพเรือฮะ เลาะเข้าซอยครับ ไหนๆมามอเตอร์ไซค์แล้วเราก็ใช้วิธีการลัดเลาะ แล้วเดี๋ยวจะได้ ถึงร้านเขา ในฝั่งที่เราไม่ต้อง ขับรถข้ามถนนนะ ซ้ายมือที่เห็นเราพอออกมาเนี่ยคือโรงพยาบาลธนบุรีหรือว่าเข้ามาในซอยโรงพยาบาลธนบุรีนี่แหละครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะถึง ร้านไก่ย่างจ่าปรีชา ไก่ย่างจ่าปรีชาก็อยู่ซ้ายมือเมื่อกี้รถบังฮะ เราลัดเข้าซอยนี้ นี่มาทะลุปากซอยตรงนี้ถนนข้างหน้านี่คือถนนพลานนกนะครับ ตรงมาเจอวัดวิเศษการพอดี ถ้าไปทางนี้เนี่ยคือแยกศรีราชฮะตรงไปก็ลงแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็เข้าศรีราชได้ เลี้ยวซ้ายก็ แยกพรานนกนี่คือถนนพรานนกนะ มาครับมาดูครับร้านเขาอยู่ทางซ้ายนี่แหละใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงแล้วครับอีกทีหนึ่งนู่นฮะแยกพันนกเห็นไฟแดงไกลๆนั่นน่ะเนี่ยคือแยกพันนกนะฮะเลี้ยวขวาก็ไปบ้านเนินเลี้ยวซ้ายก็ไป เข้าถนนอิสรภาพ เดี๋ยวผมก็กลับทางนี้แหละ นี่ฮะแล้วก็ทางนี้สังเกตนะฮะเนี่ยอันนี้วัด วิเศษการแล้วก็จะตรงไปเนี่ยก็จะเป็นพวกวังหลังอะไรพวกนี้ฮะตึกอนันทมหิดลนี่ที่เห็นตึกสูงๆนี่คือโรงพยาบาลศิริราช นะฮะ
ถ้าเขาจะเรียกเป็นถนนวังหลัง
ครับ
คือแยกจากศรีราชมาแล้วเลี้ยวขวา ก็คืออยู่ข้างๆกรมคุมประพฤติอะค่ะ
ฮะ อ๋อ ชื่อร้าน
ชื่อร้านไม่มีค่ะ ส่วนใหญ่จะเรียกว่าร้านข้าวหมูแดงข้างกรมคุมประพฤติอะค่ะ ตรงถนน
อ๋อ
พันนก เปลี่ยนเป็นถนนวังหลังแล้วค่ะ
ครับ
เส้นก่อนจะถึงไปพันนกค่ะ
ขายมานานแล้วใช่ไหม
ขายนานแล้วค่ะ
นู่นดูป้ายนู่นนะฮะ
<laughs>
ยังใช้ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ค่ะถามราคาเท่านี้
ข้าวหมูแดงหมูกรอบ40ก๋วยเตี๋ยวหมู
ค่ะค่ะ
40เย็นตาโฟมีบะหมี่มี 40หมดเลย
ค่ะ ใช่ค่ะมีมาหมี่เกี๊ยวเป็น 45
เดี๋ยวนี้เขา 50 60
ขายไปก่อนค่ะลำบากกันหมด
เกี๊ยวธรรมดามีธรรมดามีพิเศษ
ค่ะค่ะได้
บะหมี่เกี๊ยวมีธรรมดามีพิเศษ
บะหมี่เกี๊ยวนะถ้าเกิดบะหมี่เกี๊ยวเนี่ยจะเป็น45แต่ถ้าเกิดพิเศษก็เป็น50อะค่ะ
ถ้าโทรสั่งล่วงหน้าหมายถึงว่าเบอร์โทรสั่งล่วงหน้า
ก็คือเบอร์นี้โทรมาก่อน
โทรมาก่อนแล้วก็ชะลอรถแล้วก็
ก็คือรอแป๊บนึงคือแบบว่าโทรมาแล้วก็ทำไว้ให้แล้วก็มาเอาหน้าร้านได้เลยค่ะ
อะไรอย่างนี้ได้ใช่ไหม อ๋อ อ๋ออ๋อ
แต่หนูไม่มีไลน์ไม่มีอะไรพวกเนี้ยก็คือ
อ๋อไม่มีแก๊ปเกิบอะไรไม่มี
ไม่มีแก๊สไม่มีเลยค่ะเดี๋ยวใช้ไม่มีแบบนี้
089
ค่ะ 089-184-3495 ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวคุยกับเจ๊อะไรเนี่ย
ชื่อนีค่ะ
เจ๊นีนะครับงั้น
ค่ะ
เดี๋ยว เอาของผมก่อนแบบเมื่อวานห่อหนึ่ง
ค่ะข้าวหมูแดงนะคะ
แล้วก็หมูกรอบห่อหนึ่งพิเศษ
ค่ะ ข้าวหมูกรอบแต่หมูกรอบอย่างเดียวห่อหนึ่ง
มีพิเศษมีอะไรใช่ไหม
นี่ค่ะ
ก็พิเศษทั้งสองห่อ
ค่ะได้
หมูแดงห่อหนึ่งหมูกรอบเฉยๆห่อหนึ่ง
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเอา เกี๊ยมอีน้ำ
เกี๊ยวอีน้ำธรรมดาพอไหมคะ ธรรมดาก่อนเนาะเอาพิเศษเลยค่ะ
พิเศษพิเศษ แล้วก็บะหมี่แห้งบะหมี่แห้งนี่ใส่หมูกรอบได้ไหม
บะหมี่แห้ง ใส่ทุกอย่างเลยค่ะลูกชิ้นหมูแดงหมูกรอบใส่หมดเลย
ธรรมดาใส่ให้หมดอยู่แล้ว
ใช่ธรรมดาก็ให้หมดแล้วแต่บะหมี่แห้งเอาธรรมดาพอไหมคะ
พิเศษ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 
บะหมี่พิเศษเลย ได้ได้
กินแล้วเอาให้เต็มที่
ค่ะ
เดี๋ยวเจ๊ทำไปเดี๋ยวผมค่อยบอกเดี๋ยวลืม <laughs> นี่ครับหน้าร้านเขาอย่างนี้ครับ หน้าร้านเป็นแบบนี้สัมภาษณ์เจ๊เขาแล้ว หน้าร้านเขาเป็นแบบนี้นี่ บรรยากาศ ทำเองหมดเลยใช่ไหมครับหมูแดงหมูกรอบอะไรนี่ขออนุญาตเข้ามา
ค่ะ หมูแดงหมูกรอบทำเองหมดค่ะ
นี่ครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปิดให้นั่ง
ไม่กล้าค่ะเพราะว่าตัวเองก็เข็มสองกลางสัปดาห์นี้ได้กลางเดือนนี้ค่ะถึงจะไปฉีดเข็มสองให้ชัวร์ๆก่อน
ผม ของผมก็24เดือนนี้เหมือนกันเข็มสอง
อ๋อนี่ 16 เดือนนี้ค่ะถึงได้เข็มสองก็เลยรออีกแป๊บห นึงให้พ่อกับแม่สบายใจก่อน
ดีแล้วครับดีแล้วครับ เปิดขายตั้งแต่7 โมง6 โมงเช้าขายแล้วอ๋อ
6 โมงค่ะ6 โมงเช้าถึงประมาณบ่าย 2
บ่ายสองก็หมดแล้วเนาะ
ค่ะประมาณบ่าย 2 ก็คือเริ่มไม่มีคนแล้วค่ะก็เริ่มน้อยลงค่ะ
นี่ฮะ อ๋อครับ นี่ อ๋อทำเกี๊ยมอีก่อนเลยเกี๊ยมอีก่อนเลย ขายมานานแล้วนะดูร้านดูรวงก็เก่าแก่
ถ้าสมัยแม่ก็ต้อง 2527อะค่ะ
อ๋อได้สองห้า
27อะค่ะ
อ๋อ
ก็ราวๆ30 กว่า
นี่เรียกว่ารุ่นต่อรุ่นเลยเนาะ
อาม่ารุ่นแรกก็
รุ่นแม่
2500 แล้วก็มาแม่นี่27แล้วก็หนูต่อ
เดี๋ยวก่อนแม่ก็2500ขายแล้ว
ใช่ใช่เอาอาม่ามาขายก่อน
นี่ แล้วนี่รุ่นต่อไปนะฮะลูกสาว
นี่รุ่นที่สามแล้วไม่อันนี้ลูกน้องค่ะ
อ๋อลูกน้อง
บะหมี่เกี๊ยวแห้งไอ้บะหมี่แห้ง
เจ๊เนี่ยรุ่นที่สามแล้ว
รุ่นสาม
อ๋อ เรียกว่า ร้านเนี่ยขายแต่ปี2500เนาะ
ราคาประมาณนั้น
อยู่ตรงนี้เนาะ
ค่ะได้
แล้วร้านก็ได้มีการปรับปรุงตึกอะไรต่างๆ
ก็ ร้านไม่ใช่ของเราเองแต่ว่าเช่าเขาไม่ขายให้หรอกทั้งตึกทั้งแถวนี่เขาเป็นแบบเช่าเอา
อืม อืม งั้นก็ได้แสดงว่าสูตรนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วแต่ดั้งเดิม
ใช่ใช่ใช่
อ่านี่ครับ แล้วเมื่อวานยังนึกว่าลูกสาวเห็นหน้า
เออมีคนทักเหมือนกันว่าเหมือนลูกสาวแต่ไม่ใช่ค่ะ
ดูแล้วคล้ายๆกัน อ๋อ เมื่อวานบอกเพื่อนเลย ทานไปดิเดี๋ยวเขายืนขายกันอยู่สองคนแม่ลูกอ่ะ
อ๋อ
<laughs> ยังไปพูดอย่างเงี้ย
เหมือนกันใช่ไหม
ร้านร้านเขาน่าจะสองคนแม่ลูกยืนขายมีผู้หญิงสองคนขายอยู่อ่ะขับไปดู
ใช่ค่ะลูกน้องลูกน้องลูกน้อง
<laughs> แม่ลูกแม่ลูกยังบอกอ่ะแก้ข่าวนะครับลูกเหมือนกันลูกน้อง <laughs> โอ้น่าทาน
เอาน้ำซุปไหมคะ
เอาไปฮะเพราะว่าแต่ละคนแต่ละคนก็ให้เขาไป
เอาเนาะ ค่ะแยกไปแล้วกันเนาะ
อืมนี่ อันนี้ก็เป็นบะหมี่แห้ง
เออเดี๋ยวมีข้าวสองห่อแล้วกันเนาะ
นี่แสดงว่าถ้าทางเสิร์ฟในร้านก็จะเป็นแบบนี้เลยเนาะ
ค่ะใช่ใช่
ก็จะเป็นหน้าตาจะเป็นแบบนี้ก็ถ้วยชามอย่างนี้
อันนี้พิเศษนะ
อ๋อพิเศษถ้วยปังๆอย่างนี้เลยนี่40แล้วฮะเอ้ยพิเศษเท่าไหร่
ค่ะ สี่ ไม่มี พิเศษ45ค่ะ
พิเศษ45ผมยังบอกว่านึกว่าพิเศษ50 55พิเศษทำไมเพิ่ม5 บาทเอง
ก็นิดๆหน่อยๆค่ะมันไม่ได้แบบว่ามากมาย
โอเค อย่างนี้แหละน่าสนับสนุน
แต่ว่าจูงใจให้คนกินพิเศษนิดนึงมันจะเยอะขึ้นมาอีกหน่อยนึง
อ่า โน่นอันนี้ห่อ ผมชอบมัน
ไม่น้ำซุปแยกกันไปเพราะ
เอาแยกครับแยกเพราะว่าแต่ละคน แล้วเราไม่รู้เขาทานเมื่อไหร่
แยกกันเพราะว่าเขาแยกกันให้กัน
เขาฝากกันมา
ต้องเอาตะเกียบช้อนอะไรไหมคะ
ไม่ อ่ะอันนี้มาดูเลยอันนี้เจ๊จะทำข้าว เมื่อวานผมแกะผมยกห่อมาแบบรีบๆไปกลัวรถเกะกะ
ค่ะ
ยกมาเอ้าห่อใหญ่จังเลย
ทานอิ่มไหมอ่ะ
<laughs> อิ่มเลยฮะห่อเดียวอยู่เมื่อวานก็ทำพิเศษป่ะฮะ
อิ่มเลยเนาะ เมื่อวานสั่งพิเศษไหมไม่แน่ใจ
น่าจะ
ธรรมดาหรือเปล่าพิเศษ
อ่าพิเศษเนาะพิเศษเนาะ
ประมาณพิเศษ
เพราะว่าผมไปไหนผมชอบสั่งพิเศษ ชอบให้ทางร้านให้แบบเอาทำเต็มที่ไปเลย นี่ครับ อันนี้คือหมูแดงนะ หมูแดงก็มีแต่มีหมดแหละคำว่าหมูแดงก็มีทั้งกุนเชียงทั้ง
ทุกอย่างค่ะหมูกรอบ
หมูกรอบ ผมบอกเพื่อนๆอ่ะ ตอนยังไม่ทานว่ะอร่อยเหรอเห็นเพิ่งไปกินว่าผมดูโง่เฮงร้านเป็นนะผมไปไหนผม เห็นไหมว่าผมมันชะลอชะลอมองมองอ่ะ
เห็นบอกว่าชอบกินข้าวหมูแดงแล้วร้านที่ซื้อ
ใช่ ใช่
ไม่มีใช่ไหมไม่เปิด
ชอบกินข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบลูกชายชอบหมูกรอบมาก อันเนี้ยของลูกชายนะหมูกรอบ
อ๋อข้าวหมูกรอบเหรอคะ ต้นหอมไหมคะ
อะไรเอาต้องเอาครับเอาครับชอบนะครับ
ต้นหอมเอาเนาะ
ของชอบ เมื่อวานยังพูดอยู่เลยว่าเสียดายนะร้านเขามีต้นหอมเปล่าวะถ้ามีต้นหอมมา perfect เลย
มีค่ะขอได้เนาะแต่ว่าบางคนไม่ทานก็เลยไม่ได้ให้
โอเคงั้นถ้าผมมานี่เต็มๆเลยนะฮะชอบมาก
เอา
บางทีไปร้านไหน
ได้สรุปว่าได้ลูกค้าแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่เดี๋ยวไปโปรโมทให้ด้วย
โอ้ยขอบคุณค่ะ
<laughs> นี่หมูกรอบหมูกรอบ อืม
ร้านประจำที่เคยซื้อเขาน่าจะหยุดเพราะว่าโควิดด้วยแหละคนน้อย
ยังไม่มีโควิดเขาก็เดี๋ยวก็เปิดเดี๋ยวก็ปิดอยู่นั่นแหละ
อ๋อเหรอจริงๆนี่เดี๋ยวก็เพิ่งมาเปิดนะหยุดไปเป็นเดือนกว่าน่ะ
<laughs> เปล่าถ้าพูดถึงสมัยก่อนที่ยังไม่มีโควิดอ่ะเขาก็จะอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอเขาก็หยุดอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
เดี๋ยวข้าวหมูกรอบจะรัดยางสีเขียวให้นะ
นี่หมูกรอบ จ้ะ มีทำสัญลักษณ์ให้
ค่ะ
ข้าวหมูกรอบจะหนังกระติกสีเขียว เอ๊ะครบยังเนี่ย
ครบแล้วค่ะ
ผมสั่งอะไรไปบ้าง
สี่อย่างเกี๊ยวหมี่น้ำบะหมี่แห้งข้าวหมูแดงหนึ่งข้าวหมูกรอบหนึ่ง
อ๋อ แล้วก็เกี๊ยว
เกี๊ยวน้ำเหรอคะเอาพิเศษไหม
น้ำพิเศษ
พิเศษนะ
เกี๊ยวน้ำ เกี๊ยวน้ำนี่ฮะเกี๊ยวก็มีแล้วเย็นตาโฟอะไรก็มี
มีค่ะมี
เดี๋ยวเย็นตาโฟคงต้องวันหลังแล้วมั้งเดี๋ยวผมจะสั่งทานเองเดี๋ยวกัน วันหลังมาทานพวกเย็นตาโฟพวก น้ำซุปดูเข้มข้นมากเลยอะฮะ
ไม่ค่ะน้ำซุปอยู่ฝั่งนี้อันนี้น้ำลวกเนาะ
น้ำลวกนั่นไงน้ำซุปเนี่ย อ๋อหมายถึงว่าต้มหมูที่จะทำหมูกรอบด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
นี่แหละว่าทุกอย่างทำเองหมด
ทำเองค่ะทำเอง
ทั้งหมูแดงหมูกรอบนี่เราทำเองหมด
ใช่ใช่ทำเองทุกอย่าง
อย่างนี้ถ้าเกิดสั่งหมูกรอบ
คือตอนนี้มันเหมือนกับว่าแต่ก่อนเคยซื้อเคยขายหมูต่างหากแต่หลังๆนี่ขายไม่ไหวบางทีหมูค่อนข้างแพงแล้วก็เราขายมันราคาสูก็เลยไม่ขายดีกว่า
อ๋อ แล้วถ้าเกิดสั่งไหนๆทำแล้วแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ขอ สั่งสักอะไรเท่าไหร่ยังไงอย่างเงี้ยได้ไหมทำให้
ทำได้แต่ว่าต้องใช้เวลาตั้ง2 วันนะต้องบอกก่อน2 วันถ้าจะเอาเยอะนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่จะไม่ได้ขาย
อ๋อ อืม
นั่นแล้วไม่ได้ขาย ถ้วยต่างหาก
อ๋อ สนนราคาก็อยู่ที่ราคาหมูอะเนาะ
ใช่ใช่
ว่าอะไรยังไง ก็จะได้ เพื่อนๆจะได้ทราบว่าใครอยากได้หมูกรอบไปผัดกะเพราอะไรสั่งได้นะ
ได้นะ
ย้ำเบอร์ 089-184-3495 เจ๊
ค่ะ ค่ะใช่ 089-184-3495 ค่ะ
เจ๊คุยกับ
เจ๊ณีค่ะ
เจ๊นี
ค่ะ
นี่ครบแล้วใช่ไหมครับได้ยังอย่าลืมต้นหอมผม
แล้วค่ะ ให้แล้วให้แล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ
ให้แล้วให้แล้วเดี๋ยวมาดูหน้าร้านกันอีกทีหนึ่งนี่ฮะ เนี่ยเห็นว่าหมูกรอบเขาน่าทานมากอ่ะ เนี่ย นี่ครับ
ค่ะ
เจ๊ยืนตรงนี้ให้ผมหน่อยได้ไหมเดี๋ยวผมไปทำหน้าปกคลิป <laughs> นี่ครับร้านเจ๊ณี
ขอบคุณนะคะ
เย็นตาโฟข้าวหมูแดงขอบคุณเจ๊มากครับเท่าไหร่ครับทั้งหมด
ทั้งหมด125ค่ะที่ละ45
ร้อยละร้อย
120 ไม่ใช่ 225
ร้อย สอง ผมเลยกระตุกเลยไง
ตกเลยอะ
อะไรตั้งเยอะอะไรร้อย
ที่ละ45 5ที่ก็ 225
เครื่องเคราอะไรก็
ให้หมดแล้วค่ะเรียบร้อย
ตอนนี้ก็คือมาปรุงอยู่ตรงหน้าร้านได้เลยนะฮะ
ใช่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 
แต่งั้นเดี๋ยวไปชิมกัน ไปดูไปชิมกันที่บ้านนะฮะตอนนี้ก็ยังไม่เปิดให้นั่งเดี๋ยวรอสักพักเนาะรอสักพักหนึ่งครับเดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนครับจ่ายตังค์ร้อยแล้วครับนี่ของผม
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
กี้เจ๊บอกผิด100 กว่าบาทไม่จริง200 กว่าบาท <laughs> เมื่อกี้สะดุ้งเลย กำลังจะบอกเจ๊ไม่ต้องมาลดอะไรให้ผมนะ <laughs> นี่ฮะมาดูหน้าร้านก็อีกทีหนึ่งนี่ แบบนี้เลยครับ เก่าแก่ไม่เก่าแก่ฝีมือไม่ฝีมือ รุ่นที่3อ่ะขายมาตั้งแต่ปี 2500อ่ะฮะ นี่ครับ ลูกค้ามาเรื่อยๆนะ ว่าจะคุยกับเจ๊เจ๊บอกช่องไหนอะไรยังไงแล้วลูกค้ามาต้องรีบทำครับนี่ เชิญครับ นี่ฮะมาดูเจ๊เขาทำหน้าร้านบ้างเนี่ย ผมจะเอาเบอร์โทรศัพท์ของร้านใส่ไว้ข้างล่างคลิปด้วยนะฮะถ้าเขาโทรมาก็
ค่ะ ขอบคุณมากขอบคุณมากค่ะ
ก็ ผ่านไปผ่านมาครับแวะชิมได้อร่อยแน่นอนครับ เก่าแก่ครับเดี๋ยวไปดูก๋วยเตี๋ยวไปชิมกันที่บ้านครับ โลครับสวัสดีคร
สวัสัดีสวัสดีครับ
บ นี่ครับ กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยผมแกะเอาบรรดาของที่ซื้อมาจากร้าน ข้าวหมูแดง
หมูแดง
บะหมี่หมูแดงร้านเจ๊ณีนะฮะนี่ฮะ
เออ
มาดูกัน นี่ครับบะหมี่ แกะมาจากห่อนะฮะในสภาพเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็ข้าวหมูแดงยังไม่ได้ราดน้ำฮะ นี่ข้าวหมูกรอบ เดี๋ยวรอคุณตั๊กก่อนพี่โดเนี่ยผมซื้อเกี๊ยวน้ำมาให้อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวให้กินทีละอย่าง อันนี้เกี๊ยมอียังไม่ได้ต้มยำเดี๋ยวต้มยำเดี๋ยวเราก็ยำเอง นี่ฮะ มีเครื่องปรุง อันนี้น้ำส้ม ซีอิ๊วดำแล้วก็ น้ำราดข้าวหมูแดง แยกมาแบบนี้นะครับ ขอ ต้นหอมเข้ามาเยอะๆด้วยเดี๋ยวมา รับประทานกันครับตักมาแล้วสวัสดีครับเนื่องไม่ วันนี้ครูตั๊กพักเหนื่อยฮะ ตื่นแล้วก็อาบน้ำแต่งตัว ทานเลยดีไหมวันนี้ดีไหม
ดีมากเลยค่ะ
ดีมาก
เพราะว่าสอนออนไลน์จน
วันนี้ไม่ได้ทำกับข้าวอะไรแล้วเดี๋ยววันนี้จะพาไปเที่ยวด้วยนะฮะ
เสียง วันนี้จะพาไปเที่ยว
เดี๋ยววันนี้เพราะว่า โดโด้เครียดมากนะ
เดโดเครียดมากเลยค่ะ
เหมือนติดคุกไม่ได้ไปไหนนะก็
อืม
เดี๋ยวจะหาวิธีการพาไปเปิดหูเปิดตาออกนอกสถานที่ให้
อืม ทำ
เขาไม่เครียดนะฮะ
คุณตู่
อืม
แล้วเพื่อนๆติดตามคลิปต่อๆไป
คุณตู่
พอบอกจะไปเที่ยวดีใจ คุณนี่ ร้านเจ๊ณีที่ว่านะครับ เอามาให้ครูตั๊กชิมครูตั๊กสั่งหมูกรอบไว้
ลองชิมดูนะ
อันนี้น้ำราดของเขาน้ำราดแล้วก็อยู่นี่นะซีอิ๊ว แล้วก็
ลองได้ พี่โดทานอะไรลูกทานอะไร
โดทานเลยคุณปรุงให้โดโด้หน่อยเขาบอกเขาจะกินต้มยำอ่ะ
มาเนี่ยดูนะ
ลองยำให้เขาสักหน่อยก็ได้ นี่ครับ มาตั้งกล้องชิมกันเลย ครูตั๊กจะไม่ค่อยชอบกินราดน้ำอะไรเท่าไหร่ใช่ไหม ครูตั๊กจะกินไม่เปลืองน้ำราดแต่ผมเนี่ยชอบมาก ราดน้ำให้เพื่อนๆดูนะฮะ นี่ เก่าแก่นะคุณร้านเขาเนี่ย รุ่นแม่รุ่นย่ารุ่นยายเขาเนี่ยตั้งแต่ปี 2500 อ่ะ
ไม่ใช่ฉันเคยกินอยู่
เจ้านี้ใช่ไหม
อืม
อยู่ตรงไหน
ข้างล่างร้านฉวาง ใช่ป่ะ
ใกล้ๆกันใกล้ๆที่มีร้านอาหารปักใต้
ตอนนั้นคุณตั๊กไปเรียน อยู่ปีสองปีหนึ่งปีสองก็พักอยู่แถวนั้นก็ซื้อกินอยู่
อ๋อนั่นแสดงว่าตั้งแต่คุณ
อืม
เข้ากรุงเทพใหม่ๆเลยใช่ไหม
อืมพักอยู่แถวนั้น
นี่ครับเพื่อนๆที่จะฟังประวัติครูตั๊ก ตอนนั้นเรายังไม่รู้จักกันใช่ไหมน่าจะประมาณปีอะไรจบมัธยมใช่ไหม
<laughs> อ่าอืม คุณตั๊กอยู่ปีหนึ่งปีสองอยู่ตอนนั้นน่ะ
ก็คือจบมัธยมมาจาก
น่าใช่
กุมภาวาปีมาจากอุดร
อืม
แล้วก็ มา เข้ากรุงเทพใช่ไหมตอนนั้นเป็นสาว
อืม
อะไรนะสาวอีสานเข้ากรุงเทพ
อืม
เป็นครั้งแรก พักอยู่แถวๆนั้นเหรอ เพื่อนเพื่อนเพื่อนๆก็ชมบรรยากาศที่ผมถ่ายนะฮะเพื่อนๆก็จะได้ทราบว่าเนี่ยบรรยากาศที่ครูตั๊กเข้ากรุงเทพครั้งแรกนะอยู่ที่นั่น แสดงว่าก็ เคยทานใช่ไหม
ไปทาน
เพราะเขาบอกเขาขายตั้งแต่ปี 2500 อ่ะ เป็นรุ่นย่าเขา แล้วก็ เขาเนี่ยมาเริ่มขายตัวเขาเนี่ยมารับช่วงต่อตอนปี 27 อ่ะ โดโด้ก็ยังไม่เกิดอ่ะ จนบัดนี้ชิม เก่าแก่ อร่อยครับแล้วก็บะหมี่
น้ำราดอร่อย
น้ำราดอร่อย เคยเดินมาซื้อกินเลยใช่ไหม
ก็ซื้อเข้าไปกินเนี่ย ที่พักนะคะ ไม่ค่อยได้นั่งทานหรอกส่วนมากจะซื้อไปกิน
แล้วก็ทุกเมนูมีน้ำซุปฮะเพื่อนๆ โดอร่อยไหม โด
อร่อยไหม
นะครับ
อืม
ไข่ต้มก็ทำแบบโบราณนะมีสีแดงๆหน่อยเนาะ บะหมี่ก็น่ากิน พี่โดโด้กำลังอร่อยเลยครับ โดอีกไหมเกี๊ยวน้ำไหม
เอาไหม
เอาเกี๊ยวน้ำอีกไหม
ไม่ครับ
เดี๋ยวแม่ไปตักเกี๊ยวน้ำมาให้ฮะเดี๋ยวมาดูเกี๊ยวน้ำพี่โดนิดนึง น้ำซุป เค็มๆดีอ่ะ เค็มๆอ่ะหวาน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 นัวๆอร่อยฮะน้ำซุป เข้ากัน อ่ะคุณตั๊กขอดูหน่อย นี่เกี๊ยวน้ำเกี๊ยวน้ำ นี่พี่โด แม่ปรุงให้พี่โดเด้อ
ค่ะแล้ว
น้ำต้มยำ
พี่โดสองชามแล้ว
แม่เขาหลังง่อมๆเหรอ
คุยกับครูตั๊กบอกว่าแสดงว่าตอนที่ครูตั๊ก ซื้อทานสมัยที่มาใหม่ๆเนี่ยซื้อกับรุ่นแม่ฮะ บอกว่า สูงอายุแล้วเนาะแล้วก็หลังงอๆหน่อยเนาะ ตอนนี้ไม่เห็นละน่าจะเป็นรุ่นลูกละ
แล้วเราลูกพอแล้ว ไหน
งั้นก็คงจะ เท่านี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไป เอามาแกะเอามาชิมให้ดูรสชาติอร่อยมาก
น้ำราดอร่อย
ผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้าไป ใช่ครับแต่คุณตาก็ชอบกินแห้งๆอย่างเงี้ย เนาะงั้นก็เจอกันคลิปต่อไปนะแต่งตัวสวยเพราะว่าพอบอกจะพาไปเที่ยวแต่งตัวสวยไง เดี๋ยวเราจะไปไหนกันอะไรเพื่อนๆก็ชมคลิปต่อไปนะครับจะหาที่ที่ปลอดภัยพาโดโด้ไปเปิดหูเปิดตานะ
ไปท้องทุ่งท้องนา
ฝากร้านข้าวหมูแดงบะหมี่หมูแดงเขาไม่มีชื่อร้านนะผมก็จะเรียกว่าร้านเจ๊ณี แล้วกันนะครับอยู่ข้างกรมบังคับคดีถนนพันนก
ข้าง
หน้าวัดวิเศษการนะตรงนั้นเนาะ เจอกันคลิปต่อไปคร
ค่ะสวัสัดีค่ะ
บสวัสดีครับโดครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
ครับบ๊ายบาย
บาย